สวัสดีครับ คลิปนี้พวกเรานักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี ก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับพิธีขอฝนที่ทำสืบต่อกันมาช้านาน ของชาวบ้านตำบลทองเอนและใกล้เคียงครับ ซึ่งเมื่อเข้าสู่ช่วงการทำนา ชาวบ้านเขาก็จะรวมตัวกันนำอาหารคาวหวานเนี่ยมาขอฝนกับเจ้าปู่หนองระหาร เพื่อให้ฝนตกตามฤดูกาลและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจครับ
ค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะจะพูดเรื่องประวัติของเจ้าปู่ละหาร
<laughs> สวัสดีจ้า เออโอ้ยตกกระบกงัว
กันนี้หน่อยนี้หน่อยแต่ก่อนก็ตรงไหนอยู่ศาลนู้นอะไรเงี้ย
ว่าเป็นจังได้เนาะ เออ เออย้ายมาไล่บอล
เป็นเจ้าปู่ละหารของ
เออของเจ้าปูละหารตะวันก็นับถือว่าเวลายักษ์มีฝน
ว้าวลาว
ตามฤดูกาล
ขอฝนขอตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลพอเดือนหก
เราเลี้ยงทุกปีเลี้ยงทุกปีเดือน 6
เดือนหกขึ้นกลางคืนก็มีประวัติ
เจ้าถิ่นที่ละหาร
ก็มีประวัติมาว่าเพิ่นมีอะไรโคนประวัติ
เราตั้งแต่
ประวัติเพิ่นดิ
เจ้าแม่สามสีเจ้าแม่ปิ่นทอง
เจ้าแม่ปิ่นทองแล้วก็เจ้าแม่สามสีอันก็มาเลี้ยงทุกปี
ถือนับถือกันทุกปี
เออ
เราก็มาเลี้ยงกันทุกปีที่บ้านก็รวมใจรวมจิตกันมาเลี้ยง
คันเวลาวานเขา เออ
มีอีหยังที่แบบบอกคนแถวนี้บ่ว่ายังไง
ก็อยากให้เตือนส่วน
ว่าสารบ่ให้
อยากให้ซอยกัน
น้ำเนิ้มมันน้ำมันบ่มีน้ำมันอหย่างเสียอยากให้เฮ็ดจังไดหรือว่า
อยากให้รักษาน้ำไว้แดบ่ให้มาเอาจนแห้งจนคอดขนาดนี้ไว้เพาะพันธุ์ป่าให้เจ้าปูเพิ่นได้เล่นได้อาบแด แต่ตกกระเบาบ่ได้เนาะตกเป็นผู้น้อยเนาะห้ามเขาบ่ได้หรอกเขายักใดเขาก็มาเอาเสีย
แรงมากเลยลูกแต่เลี้ยงทุกปีลูกแต่เลี้ยงทุกปีจะชัด
ห้ามบ่ได้ แต่ถึงเวลาที่ต้องเลี้ยง
จะต้องเลี้ยง
ที่ต้องเลี้ยงทุกปี
โอ้ยนกสวยจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนดูคลิปจบแล้ว แต่ตอนนี้นะครับยังไม่รีบไปเก็บผ้ากันอีกครับ ตอนนี้ฝนตั้งเค้ามาแล้วนะครับ ผม Thapakorn Seehakrai และนนทวัฒน์นกศรีนักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี ตอนนี้ก็ขอตัวไปเก็บผ้าก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ